สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับมาดูสูตร2ตัวล่างตรงๆครับมาให้สมาชิกได้รับชม นะครับ ก็หมายความว่า สูตร2 10หน่วยล่างตรงๆนั่นแหละฮะ จับคู่ได้2คู่ชุดแบบนี้นะครับ <coughs> นำเสนอลงให้เป็นงวดแรกแต่สูตรผมย้อนสูตรให้5งวดนะครับ ย้อนสูตรนี่แม่นเกินนะฮะส่วนใช้จริงจะมาหรือเปล่าอันนี้พิจารณาดีๆตามสูตรกันไปเลยนะสมาชิกนะ ชอบค่อยจัดขัดมองผ่าน10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวหน่วยล่างนี้ตัวเดียวเลยนะครับจับคู่ได้2คู่ชุดแบบนี้ในแต่ละงวดถ้าใครชอบค่อยนำไปใช้นะ ถ้าใครไม่ชอบมองผ่านสูตรผมมีวิธีคิดวิธีทำแจกช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันทุกๆคลิปทุกๆสูตรที่ผมลงให้มีสูตรกำกับฮะ ส่วนมันจะมาตามสูตรหรือเปล่าอันนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <coughs> ถ้าไม่ชอบวิธีคิดวิธีทำสูตรแบบนี้ก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะไม่ว่ากัน นะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อ เพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนคำเตือนเด้อ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สมาชิกเป็นคนรับข้อมูลแล้วก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเอง นะครับพิจารณาดีๆก็แล้วกันนะสมาชิกนะผมแค่เป็นคน นะครับคิดคำนวณมาฝากสมาชิกเท่านั้น นะขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกจะนำไปใช้หรือไม่นำไปใช้ ถ้านำไปใช้แล้วเกิดสูตรมันหลุดก็กราบขอโทษขออภัยด้วย ถ้านำไปใช้แล้วสูตรมันมาเต็มๆนะครับมันก็คุ้มไปถ้ามันไม่มาก็ขาดทุนแค่นั้นเองนะสมาชิกนะ <laughs> วันแรกฮะสูตร10ล่างฮะ8กับ1หน่วยล่างตัวเดียว9ฮะจับคู่2คู่ชุดฮะได้นะครับ8 9กับ19นะ พูดออก8 9นะครับ ก็เข้าที่8 9นะชุดนี้ ลงให้งวดแรกเด้อสมาชิกเด้อลงให้งวดแรกครับ สูตรเก่าหลุดก็นำสูตรใหม่มาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ถูกเป็นงวดที่1 งวดที่2ฮะสูตร10ล่าง2ตัวมา1ตัวฮะได้9กับ2 หน่วยล่างตัวเดียวได้เลข1จับคู่ ได้9 1 2 1พอดอก2 1เอ๊ะมันชัดไหมสมาชิก หรือตาผมมันฟางหรือยังไงวะเนี่ย <laughs> ผมว่ามันไม่ค่อยชัดนะหรือมันชัดอยู่สมาชิกนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะมัน เป็นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันก็ชัดอยู่นะ <laughs> หรือตาฝางวะ ตาฝ้าตาฝางอย่างนี้แหละฮะสมาชิกแก่แล้วนะครับ ถ้ารูปภาพมันไม่ชัดก็กราบขอโทษขออภัยนะบางครั้งกล้องมันไม่โฟกัสนะ ถูกงวดที่2งวดที่3ฮะสูตร2ตัวล่างตรงนะครับ2ตัวล่างตรงตรง10ล่าง ได้4กับ7หน่วยล่างได้6ตัวเดียว ก็จับคู่ได้2คู่ชุดได้4 6กับ7 6นะมันออก4 6นะก็ <coughs> นี่สูตรที่1เอ้ยอันนี้งวดแรกนะ งวดแรก อันนี้งวดที่2อันนี้งวดที่3มาที่4 6งวดที่3ถูกเป็นงวดที่3นะฮะย้อนให้ดู5งวดนะครับสมาชิกนะย้อนให้ดู5งวด10หน่วยล่างตรง เอางวดต่อมาฮะงวดที่4ฮะ งวดที่4 10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะได้9กับ2หน่วยล่างตัวเดียวได้เลข8จับคู่98แล้วก็28มันออก28อ่ะสมาชิกดูดีๆนะสูตรนี้ นะครับมันสลับมาเหมือนขั้นบันไดเลยนะครับมันสลับมากันมานะครับ อันนี้เข้า28ถูกงวดที่4ถูกงวดที่4มาเป็นขั้นบันไดเลย นะ อันนี้มาแถวแรก งวดแรก งวดแรกมาแถวที่1งวดที่2งวดที่2มาแถวที่2งวดที่3มาแถวแรกงวดที่4ก็มาแถวที่2 งวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลัก10ล่างนะ งวดที่ผ่านมาสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้9กับ2นะฮะ หลักหน่วยล่างนี่ตัวเดียวเลยเลข4งวดที่ผ่านมาจับคู่ ใน2คู่ชุดฮะ94 24พอออก94ครับก็เข้าคู่ชุดนี้ นะครับ24 24งวดที่ผ่านมา เข้าชุดนี้ฮะ ชุดแรกนะครับ ถูกฮะ ก็สลับกันมาฮะเหมือน นี่ฮะงวด ต่อไปน่าจะเป็นแบบนี้ นะสมาชิกนะงวดต่อไปน่าจะ มาตัวนี้ นะฮะ ลองพิจารณาดูมันจะมาไหม นะมันจะมาตัวนี้ไหม วงกลมไว้ก่อนเลย <laughs> นี่ ก็มาที่94นะครับ <coughs> งวดประจำวันที่ 16/9/67 รอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันก่อนนะวิธีคิดวิธีคำนวณกันนะครับสมาชิกนะ ดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะดูวิธีทำ อันนี้เป็น10ล่างนะครับ10ล่าง อันนี้แบบ2ตัวมา1ตัวอันนี้หน่วยล่าง แบบตัวเดียวนะครับ เอาไปดู10ล่างกันก่อน วิธีทำ10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัว นำหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่ เอาบวกกันดู7บวก0ก็ลงท้ายเลข7 7 3ลงท้ายเลข0 0 3ก็ได้3 3 8ลงท้ายเลข1 1 8ลงท้ายเลข9 9บวก6คงที่9บวก6คงที่ก็ได้เลข5ฮะตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มไป3แต้มได้เลข8 10ล่างงวดนี้ได้5กับ8ฮะ10ล่างงวดนี้ได้5กับ8ตามสูตรนี้ นะครับ มาดูสูตรที่2กันฮะ สูตรที่2ก็คือหลักหน่วยล่างตัวเดียวนั่นเอง วิธีทำฮะ นำหลักแสนบวกกัน3ครั้ง บวกหลักพัน1ครั้ง บวกหน่วยล่างอีก1ครั้ง บวกหน่วยล่างอีก1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก7คงที่ บวกกันดู1บวก1ลงท้ายเลข2บวก1ก็ได้เลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก4นะครับลงท้ายเลข6 6บวก0ก็ได้6 6บวก8ลงท้ายเลข4 4บวก7คงที่ ลงท้ายเลข1ฮะหน่วยล่างตัวเดียวก็คือเลข1สูตรนี้ผมน่าจะลงไปให้แล้วนะ สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวเนี่ยลงให้ในคลิปแรกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือยังไง นะครับก็ลองไปย้อนดูนะครับผมก็นำมาประกบกับสูตรหลัก10ล่างแบบ2ตัวมา1ตัวก็ได้ตามนี้เลยอ่ะใครชอบจัดฮะ10ล่าง5 8หน่วยล่าง1ตัวเดียวอ่ะตามนี้เลยจับคู่ นะจับคู่ก็จะได้แบบนี้ฮะ5 1 8 1สูตรที่2นะครับ8 1 <laughs> ถ้ามันมาตามนี้นะสมาชิกนะพิจารณาเอาก็2ตัวไปเลย2ชุดไปเลยนะสมาชิก51กับ81นี่แหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ